สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถึงวันนี้มีอะไรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคดีอีกคดีหนึ่งในมาเก๊านะครับ ในวันที่ แปด สิงหาคมในปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับผม ในมาเก๊านะครับ ได้พบแขนขามนุษย์ลอย แปด ชิ้นนะครับ ลอยอยู่ในทะเลแล้วก็ที่แปลก ก็คือมีมือขวาถึง สี่ ข้างด้วยกันนะครับ แต่นี่ก็ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของเรื่องนะครับ เพราะว่าความจริงแล้วการหาฆาตกรแบบ ครั้งนี้นะครับ ก็เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนที่ร้านอาหารจีนเล็กๆ ที่ชื่อว่า Eight Immortal Restaurant นะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั้นมันก็น่าสยองเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้นะครับ เรื่องของหวงจือเหิงนะครับ นักพนันจากแผ่นดินใหญ่ที่มาหาเลี้ยงชีพในมาเก๊า แต่กลับกลายเป็นฆาตกรโหดเหี้ยมที่สุดอีกหนึ่งคนในประวัติศาสตร์ของเอเชียนะครับ เรื่องราวเป็นยังไงเราไป ฟังกันเลยนะครับผม มาเริ่มกันที่ตัวละครหลักของเรานะครับ ก็คือหวงจือเหินนะครับ ชายวัย สามสิบ ปีจากแผ่นดินใหญ่จีนนะครับ ที่เดินมาทางมาเก๊าในช่วงต้นทศวรรษในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หวงเป็นคนที่มีอดีตไม่ค่อยดีมากนัก เขาก็เคยฆ่าคนมาก่อนแล้วในฮ่องกง แล้วก็หนีหลบซ่อนตัวมาที่มาเก๊า ในขณะนั้นมาเก๊าก็ยังเป็นอาณานิคมของโปรตุเกส และที่ที่คนหลบหนีกฎหมายมักจะมาพึ่งอาศัยกัน ปัญหาการพนันนะครับ สิ่งที่ทำลายชีวิตของหวงก็คือการพนัน เขาติดการพนันอย่างหนัก โดยเฉพาะการพนันไพ่และก็ลูกเต๋า ซึ่งในมาเก๊าช่วงนั้นมีบ่อนการพนันมากมาย เขาได้รู้จักกับครอบครัวเจิ้งนะครับ เจ้าของร้าน Eight Immortal Restaurant ร้านอาหารจีนเล็กๆที่ตั้งอยู่ในย่านเฮชาหวากนะครับ ในเขต เพตานะครับ อาจจะมีการออกเสียงผิดหรือว่ายังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้น ซับไตเติลไว้เหมือนเดิมนะครับ ในตอนแรกหวงก็เป็นลูกค้าประจำของร้านนะครับ แต่เมื่อเขาแพ้การพนันหนักขึ้น เขาก็เริ่มกู้เงินจากครอบครัวเจิ้งนะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือเมื่อหนี้สินเขาสะสมไปถึง หกแสน ปาตาก้านะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐในขณะนั้นนะครับ ซึ่งเป็นเงินจำนวนมหาศาลสำหรับครอบครัวคนงานธรรมดานะครับผม และเมื่อครอบครัวเจิ้งเริ่มเริ่มเรียกร้องนะครับ ให้เขาใช้หนี้ได้แล้ว ความสัมพันธ์มันก็เริ่มเครียดขึ้น และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ที่จะตามมานั่นเองนะครับผม แล้วก็มาถึงเรื่องราวสุดสยองที่เกิดขึ้นในวันที่ สี่ สิงหาคมในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ ที่ร้าน Eight Immortal Restaurant นะครับ ครอบครัวเจิ้งในคืนนั้นมีสมาชิกทั้งหมด สิบ คนนะครับ ก็คือเจิ้งหลินนะครับ เจ้าของร้านแล้วก็ ภรรยาแล้วก็ลูกๆรวมถึงญาติที่เข้ามาช่วยร้านนะครับ แผนการสุดโหดครั้งนี้ก็คือหวงมาที่ร้านด้วยแผนการที่วางไว้อยู่แล้ว เขาตั้งใจฆ่าครอบครัวเจิ้งทั้งหมดเพื่อที่จะไม่ต้องใช้หนี้แล้วก็คิดจะยึดร้านอาหารมาเป็นของตัวเองด้วย หวงใช้มีดและก็วิธีการรัดคอในการฆ่าเหยื่อทีละคน การฆาตกรรมใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ แล้วก็ที่น่าสยองคือมันเกิดขึ้นในขณะที่ร้านยังเปิดให้บริการอยู่ หลังจากครอบครัวเจิ้งทั้งหมดแล้วเหมือนได้แบบ ได้ถูกฆ่าหมดแล้วนะครับ หวงก็เริ่มทำสิ่งที่น่าขนลุกก็คือได้ชำแหละร่างของเหยื่อทุกคน การกำจัดหลักฐาน หวงแบ่งชิ้นส่วนของเหยื่อเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งทิ้งลงทะเล ซึ่งต่อมาก็คือลอยขึ้นมาที่ชายหาดนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือทิ้งในขยะถังขยะต่างๆ และส่วนที่เหลือนี่แหละที่น่าสยองนะครับ ก็คือมีข่าวลือว่าที่น่าขนลุกว่าหวงได้นำเนื้อของเหยื่อบางส่วนมาผสมกับเนื้อหมูทำเป็นซาลาเปาแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าของร้านได้กิน แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าตรงนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับ แต่ว่าข่าวลือนี้ก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วนั่นเอง แล้วก็ทำให้คนฮ่องกงหยุดกินซาลาเปาไปเป็นเดือนๆ หลังจากฆาตกรรมนะครับ หวงก็เข้าไปบริหารร้านอาหารแทนครอบครัวเจิ้งราวกับว่า ตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาถึงจุดเริ่มต้นของการสืบสวนนะครับ เมื่อชิ้นส่วนร่างกายลอยขึ้นมาที่ชายหาดฮักซาในวันที่ แปด สิงหาคมในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ตำรวจก็เริ่มสงสัยว่าเป็นเหตุจากฉลามกัดคนว่ายน้ำหรือเปล่า แต่เมื่อนิติเวชตรวจสอบแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นการตัดเป็นรอยตัดที่แม่นยำ ไม่ใช่การรอยกัดของฉลาม และที่สำคัญก็คือพบ ถึงมือขวาถึงสี่ข้าง ซึ่งหมายความว่าก็ต้องมีศพอย่างน้อยๆสี่คนแน่นอน การสืบสวนก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มงวดนะครับ ตำรวจเริ่มตรวจสอบคนหายในพื้นที่และพบว่า ครอบครัวเจิ้งหายตัวไปอย่างลึกลับ แต่ร้าน Eight Immortal ก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่ โดยมีชายแปลกหน้าที่ชื่อห่วงเป็นผู้บริหาร พฤติกรรมที่น่าสงสัยนะครับ ห่วงอ้างว่าครอบครัวเจิ้งขายร้านให้เขาแล้วก็กลับไปแผ่นดินใหญ่ แต่เขาไม่สามารถแสดงเอกสารการซื้อขายได้ สิ่งที่ทำให้ตำรวจสงสัยมากขึ้นก็คือห่วงไม่รู้รายละเอียดการดำเนินงานร้านนะครับ ลูกค้าเก่าบอกว่าอาหารรสชาติก็เปลี่ยนไปด้วย และก็จะแสดงพฤติกรรมประหลาดเมื่อถูกซักถาม จนกระทั่งมาถึงในการจับกุมนะครับ ในในที่สุดตำรวจก็มีหลักฐานเพียงพอที่จะจับกุมหวง โดยพบเลือดและก็ชิ้นส่วนร่างกายในห้องครัวของร้าน บริเวณที่อยู่อาศัยของหวง และก็อุปกรณ์ตัดเนื้อต่างๆ จนกระทั่งมาถึงช่วงสารภาพนั่นเอง ภายใต้การสอบสวนครั้งนี้นะครับ หวงยอมรับว่าเขาฆ่าครอบครัวเจิ้งทั้งหมด สิบ คน เพื่อหนีการใช้หนี้การพนันนั่นเอง แต่เขาปฏิเสธเรื่องการนำเนื้อนะครับของเหยื่อมาทำซาลาเปาโดยอ้างว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นเอง คดีนี้ทำให้สังคมฮ่องกงและก็มาเก๊าตกใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องข่าวลือเรื่อง ซาลาเปานั่นเอง ก็ทำให้ยอดขายซาลาเปาทั่วฮ่องกงลดลงไปอย่างอย่างมากนะครับ คนหันไปสงสัยว่าร้านอาหารที่ไม่รู้จักเขาทำอะไรอย่างนี้กันหรือเปล่า แล้วก็เกิดความละระหวาดระแวงนะครับ ต่อพวกนักพนันและก็คนแปลกหน้ามากขึ้นนั่นเองนะครับผม และมาถึงการพิจารณาคดีของหวงจื้อเหิงนะครับ ที่ถูกจับในปี หนึ่งเก้าแปดห้า และผ่านการพิจารณาคดีในศาลมาเก๊าซึ่งอยู่ภายใต้กฎหมายโปรตุเกสในขณะนั้น เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมครอบครัวเจิ้งทั้งหมด สิบ คน หวงถูกตัดสินประหารชีวิตและถูกประหารในปีต่อมา แม้ว่าการประหารชีวิตในมาเก๊าจะเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ คดีนี้กลายเป็นตำนานสยองขวัญที่คนฮ่องกงและก็มาเก๊ายังคงพูดถึงจนถึงทุกวันนี้นะครับผม ซาลาเปาจากเรื่องนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความน่ากลัวคนฮ่องกงก็ได้เรียกคดีนี้ว่า Pork Bun Murder เกิดความไม่ไว้วางใจต่อร้านอาหารเล็กๆและก็คนแปลกหน้า คดีนี้ก็เป็นตัวอย่างของผลร้ายจากการพนันนะครับทำให้รัฐบาลเข้มงวดกับบ่อนการพนันที่ผิดกฎหมายมากขึ้น คดีนี้ก็ยังได้รับการดัดแปลงนะครับ เป็นหนังนะครับ อย่างเช่นเรื่อง The Untold Story ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ แล้วก็ในชื่อไทยนะครับ ก็ซาลาเปาเนื้อคนนั่นเองนะครับ ไม่รู้มีเพื่อนๆได้ดูกันหรือเปล่า ก็ยังมีพวกอย่างอื่นอย่างเช่นพวกการหนังสือนะครับ หรือว่าสารคดีที่เกี่ยวกับคดีนี้ หรือไม่ก็ยังมีการดัดแปลงเป็นสื่ออื่นๆอีกมากมายนั่นเอง ส่วนยังมีข้อถกเถียงอยู่บ้างนะครับ อย่างเช่นว่าหวงได้ทำซาลาเปาจากเนื้อมนุษย์จริงหรือไม่นะครับ หรือว่ามีเหยื่อรายอื่นๆที่ยังไม่ถูกค้นพบหรือเปล่า หรือว่าการสืบสวนของตำรวจนี้ทำถูกต้องครบถ้วนกันหรือไม่ อย่างเช่นบทเรียนสำคัญในเรื่องนี้นะครับ ก็อันตรายจากการพนันนะครับ ก็ผีพนันนะครับ ก็ความต้องการเขาไม่มีสิ้นสุดเหมือนกันในนี้ก็เป็นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเกี่ยวกับการพนัน การความสำคัญของการรายงานของคนหายนะครับ ถ้าไม่มีการรายงานนี้ก็อาจจะสืบสวนได้ยากมากขึ้นนะครับ ความจำเป็นของระบบสืบสวนที่มีประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ก็ต้องสำคัญอีกเช่นกันนะครับ และร้าน Eight Immortal Restaurant นะครับ ก็ได้ถูกปิดลงหลังจากคดีนี้ และก็ไม่เคยเปิดขึ้นมาอีกเลย สถานที่นั้นก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานสยองขวัญที่คนมาเก๊าก็ยังคงพูดถึงต่อมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม แล้วเราก็มาสรุปคดีนี้แบบสั้นๆกันนะครับ ว่าทำไมคดี Eight Immortal Restaurant Murder ถึงเป็นอีกหนึ่งคดีที่สุดสยองที่สุดในประวัติศาสตร์เอเชียนะครับผมก็อย่างเช่นก็เริ่มต้นมาจากการพนันนั่นเองหวงจื้อเหิงเป็นนักพนันที่ติดหนี้มาถึง หกแสน ปาตาก้ากลายเป็นฆาตกรโหดที่ฆ่าครอบครัวเจ้าหนี้ถึง สิบ คน ฆาตกรรมในวันที่ สี่ สิงหาคมในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ และก็ข่าวลือสุดสยองเกี่ยวกับซาลาเปาที่ทำจากเนื้อมนุษย์นั่นเอง ตำรวจติดตามคดีนี้จากแขนขา แปด ชิ้นที่ลอยมาจากทะเลจากที่ชายหาดฮักซีนะครับ ฮักซา ผมพูดผิดฮักซา ผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องราวครั้งนี้นะครับ ก็คือการไว้วางใจในสังคมเกี่ยวกับการจัดการปัญหาการพนันนะครับ คดีนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เตือนใจว่าการพนันก็ไม่เป็นไม่มีข้อดีนะครับ ก็นำไปสู่ถึงฆาตกรรมได้ แล้วก็ความโลภของมนุษย์เพียงแค่คนเดียวก็สามารถทำลายชีวิตคนอื่นๆได้ถึง สิบ คนนะครับผม และนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวสุดสยองของคดี Eight Immortal Restaurant Murder นะครับ ที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็ยังอาจจะมีการพูดถึงยศจนถึงทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนังด้วยนะครับ หนังอย่างเช่นซาลาเปาเนื้อคนก็ยังมีการพูดถึงกันอยู่บ้างนะครับผมก็สิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือการพนันนั่นเอง การพนันก็ทำลายชีวิตได้อย่างสิ้นเชิงนะครับ ไม่เพียงแต่ชีวิตของผู้พนันแต่รวมถึงคนรอบข้างด้วยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องคดีที่สุดน่าเศร้ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์วันนี้มีอะไรนะครับ หรือวันนี้มีในอดีตนะครับ ไม่ว่าเป็นคดีพวกคดีนะครับฆาตกรต่อเนื่อง มังงะ อนิเมะ เกม เพลงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีการออกเสียงผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ หรือว่ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆติชมเม้นต์กันได้นะครับ ก็ข้อมูลทุกอย่างมาหามาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับผม ก็เรื่องนี้ก็คิดว่าน่าจะมีหลายช่องทำแล้วก็นี่ก็ถือว่าเป็นอีกสักช่องหนึ่งช่องเล็กนะครับ ให้เพื่อนได้ลองฟังหรือว่า ได้คิดถึงในบางเรื่องอื่นนะครับ หรือว่าเอ้ยนี่ไงคดีนี้มาจากเรื่องราวครั้งนี้หรือว่าหนังเรื่องนี้มาจากคดีนี้นั่นเองนะครับ ผมก็จบกันไว้แล้วครับกับคลิปครั้งนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ